ให้ถูกต้องก่อน อย่างแรกก็คือว่าศีลห้าใช่ป่ะศีลห้าเป็นพื้นฐานของพระโสดาบัน นะสมัยสมัครสอบอบตพรุ่งนี้จะได้ไหมแต่ดูให้ ไพ่บอกมีโอกาสผ่านนะ คุณอ่านให้เยอะไว้ไพ่มันบอกนะเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์น่ะ ไพ่บอกเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะ นะคุณบุภาไพ่บอกเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ไพ่ใบเนี้ยบอกว่าคุณมีโอกาสผ่านนะไพ่อย่างนี้นะเพราะว่าไพ่มันเหมือนกับว่าคุณคุณเหมือนจะสู้ชนะคน เนี่ยไพ่มันเป็นอย่างเงี้ยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์น่ะ ดูได้เจ็ดไม้เท้ามันมีคนไอ้ข้างล่างอ่ะเขาไม่ได้ไอ้ข้างบนอ่ะได้ คือคุณคุณคุณมีความสามารถไพ่ว่างั้นนะคุณเป็นคนมีความสามารถ สิ่งที่ผมพูดอ่ะผมพูดตามหลักความจริงนะไม่ไม่ได้ไม่ได้แบบเอาเอาความคิดหรืออะไรมานั่งโกหกนะเพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าคุณเรียนตำราอะไรนะพุทธวัจจนให้ตายนะผมผมเรียกพุทธวัจจนเพราะว่าตำราเนี่ยจริงๆมันไม่มีในพุทธมาตั้งแต่แรก ไอ้ตำราที่มีมาคือพระไตรปิฎกแต่พระพุทธเจ้าก็ไม่ได้แต่งและพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้เคยกล่าวว่าอะไรซะเต็มร้อยขนาดนั้นแล้วก็ไม่เคยทุกวันนี้พระพุทธเจ้าก็ไม่ได้กล่าวไอ้ที่กล่าวก็คือตำรามันเขียนไว้อย่างนั้นแต่ว่าไม่ได้กล่าวเพราะท่านเพราะท่านท่านนิพพานไปแล้วเพราะท่านนิพพานเนี่ยถามว่า ถึงแม้ว่าคนอื่นจะเอามากล่าวก็ไม่มีประโยชน์เพราะอะไรเพราะว่าตำราเหล่านั้นน่ะ ตำราเหล่านั้นน่ะเขาไปเรียบเรียงขึ้นมากันแล้วพระพุทธเจ้ากล่าวว่าไอ้คำว่ากล่าวว่ากล่าวว่าเนี่ยมันเฝือเกินไปไงเพราะฉะนั้นน่ะเราต้องใช้สติปัญญาในการวิเคราะห์พิจารณาไง วิเคราะห์พิจารณาคืออะไร ระหว่างกรรมฐานกับข้อบทบัญญัติทั่วไปอ่ะมันมีข้อแตกต่างไหมพระพุทธเจ้ากล่าวไหมกล่าวนี่นะเออ แต่คนจะบรรลุหรือไม่บรรลุมันอยู่ที่อะไรนิสัยในการปฏิบัติเจริญกรรมฐานของคนคนนั้น พระอรหันต์ทุกองค์อ่ะสามารถพูดคุยและมีอนังคยานุเพนิวาสานุสติญาณรวมความว่ามีพลังจิต นะหนูนาพรุ่งนี้จะซื้อหวยจะถูกไหมคืนนี้ คือหวยเลขอะไรไม่รู้แต่รู้ว่าไม่ถูกคุณถามผมอย่างเงี้ยนะคุณต้องถามเป็นเลขมาแต่ไพ่ดาบนี่มันไม่ถูกอ่ะว่างี้นะเปิดไม่ถูกแต่ถ้าคุณบอกเป็นเลขมาอย่างเงี้ยมันก็น่าจะบอกได้มากกว่า นะ อ่ะนะ ถามว่าถามว่าทำไมถึงถึงได้ได้บอกได้กล่าวขอบคุณนะครับสำหรับหัวใจส้มเพราะคนเรียนกรรมฐานมันมีประโยชน์กว่าแน่ๆเพราะอะไรกรรมฐานเนี่ยมันรู้ลึกรู้ไปถึงโลกจิตวิญญาณ มนุษย์เราไม่ได้อยู่แค่มิติเดียวยังมีมิติภพวิญญาณซ้อนอยู่เต็มไปหมดหนูนา ห้าห้า ห้าห้าเจ้ามีโอกาสถูกหนูนา ไพ่เก้าเหรียญ นะหนูนานะ ไพ่เก้าเหรียญถ้าห้าห้าเจ้ามีโอกาสถูก นะ ในที่เนี้ยห้าห้าเจ้ามีโอกาสถูกหนูนา ซื้อสิบสี่ไว้ เดี๋ยวดูให้ เดี๋ยวดูให้นะหนูนานะ ไม่ถูกอ่ะหนูนาไพ่ห้าดาบเสียไพ่เสียอย่าไปเล่น